ฟอร์ด ปีใหม่แล้วขอคำคมหน่อยดิ
คำคมเหรอวะ ได้ได้ ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย
เย้
หวานเจี๊ยบ
คนไหน คนไหน
หวานเจี๊ยบ
คนไหนล่ะ
ไม่รู้ มีคนเดียว
ปีใหม่แล้วขอคำคมหน่อยดิ
คำคมเหรอวะ ได้ได้ ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย้ หวานเจี๊ยบ
คนไหน คนไหน
คนไหนล่ะ
ไม่รู้ มีคนเดียว
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ย่าจันทร์หอมสตอรี่นะคะ FC ที่น่ารักขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม รับชมนะคะ ติดตามนะคะทุกอย่างนะคะ คนที่เรา รักและเป็น FC และกำลังเชียร์กันมากเลยก็คือตรงนี้แหละจ้ะ อย่านะ น้องฟอร์ดอย่ามัวลีลา อย่ามัวลีลา คนสวยเขาจะไม่รอนะรู้ไหม รักเธอคนเดียวอ่ะ เห็นไหม คำคมโดนใจเอะ มีเธอคนเดียว ชื่นใจนะคะเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าความน่ารักนะคะระหว่างน้องฟอร์ดกับคุณแพรรี่นะคะเนาะ ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะชอบตรงที่ว่ามีคนเดียวนี่แหละจ้ะ FC นะคะเนาะ สื่อถึงอะไรนะ <laughs> หมั่นไส้จังเลยนะคะคำคมนะคะคุณแพรรี่นะคะ <coughs> ก็น่ารักน้องฟอร์ดก็น่ารัก แม่แม่ FC ก็โอ้ยนะคะลุ้นนะแต่น้องฟอร์ดก็ทำงานเหมือนน้องพูดนั่นแหละน้องไม่มีเวลานะคะ FC จ๋านะคะเนาะ เข้าใจคุณแพรรี่ก็ตรงที่บอกถ้าอยากกลับมาก็มาคุยกันที่บ้านมาคุยต่อหน้ากัน ไป <coughs> เลยพูดแบบนี้ผ่านโซเชียลก็ดูเหมือน คอนเทนต์ใช่ไหมเป็นวันหงุดหงิดแทนคุณแพรรี่ว่า FC บอกเห็นไหม นางก็เนาะ นางทำงานนางบอกนางไม่ว่างจากที่ฟังน้องไลฟ์สดและบอกเดือนนี้น้องมีสอนเต็ม ตารางวันเสาร์อาทิตย์น้องมีงานถ่าย MV อีกจะว่างอีก ก็ ในวันที่15เดือนหน้าเป็นต้นไปน้องเขามีงานหน้าที่ต้องทำจะเขาไม่ทิ้งงานไปหาสาวเลยคงไม่ได้ทิ้งงานไปหาสาว เดี๋ยวนี้ก็ว่าน้องไม่มีความรับผิดชอบ คิดว่าน้องคงคุยหลังบ้านกันแล้วใช่ค่ะ FC นะน้องเขามีงานนะคะใช่ค่ะน้องพูดอย่ากดดันน้องไม่ใช่ความจริงใจต่อหน้า กันถ้าใครฟังก็ พี่น้องไลฟ์ใช่ค่ะ FC นะคะ หลายคนทั้งฝั่งที่ เนาะ เราก็เข้าใจน้องเขามีงานนะคะฟังเปิดปากกับภาคภูมิคนดังเคลียร์ใจชัดๆจะได้หายสงสัยว่าไหนเอ๋ยเปิดปากภาคภูมินะคะ นี่นะคะ น้องไม่ได้ทำคอนเทนต์น้องมีงานสอนนะคะหยอดขนมครกเข้าไปเลยกิน คนกินตื่นหรือยังเนาะวันนั้น <laughs> คน ค่ะ มีคนเดียวนะคะคุณแพรรี่ได้พูดแล้วว่าจันยังหนุ่มอะไรมาจันยังหนุ่มยังแข็งแรงเดินทาง วันหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์เดินทางวันศุกร์กับจันทร์ไปเรียนยังทันอ๋อนะคะเนาะนี่แหละเราก็นะคะ เชียร์เชียร์นั่นแหละ FC จ๋านะคะเราก็เนาะน้องทำงานเหมือนน้องว่าเนาะ อ๋อเดี๋ยวนี้ถ่ายดีขึ้นไม่ใช่ชี้ขึ้นฟ้าฟังพูดไม่จบตัดมั่งพัฒนาดีขึ้นนะคะชัดเจนนะคะเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะหนุ่มหล่อนะคะอย่าเด้ออย่าเด้อนะ
ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย้ คนไหนล่ะ
ไม่รู้มีคนเดียว
เอ้ยฟอร์ด ปีใหม่แล้วขอคำคมหน่อยดิ
คำคมเหรอวะ ได้ได้ ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย้ครับ
คนไหน
คนไหนล่ะ
ไม่รู้มีคนเดียว
เอ้ยฟอร์ด ปีใหม่แล้วขอคำคมหน่อยดิ
คำคมเหรอวะ ได้ได้ ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย้ สวัสดีครับ
คนไหน คนไหน
คนไหนล่ะ
ไม่รู้มีคนเดียว
เอ้ยฟอร์ด ปีใหม่แล้วขอคำคมหน่อยดิ
คำคมเหรอวะ ได้ได้ ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีไหน คนในใจก็ยังเป็นเธอเหมือนเดิม
เย้ สวัสดีครับ
คนไหน คนไหน
คนไหนล่ะ
ไม่รู้มีคนเดียว